สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย วันนี้วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนจะไปฟังความฝันก็ ต้องขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรก ผู้หญิงฝันวันอาทิตย์ที่ สิบสาม คือฝันวันนี้นะ ฝันเห็นเลขที่แผงอก ตะไคร่ เลขสี่สอง เลขที่หน้าอกน่ะ แผงอกน่าจะเป็นหน้าอกของตะไคร่นะ เลขสี่สอง ต่อมาผู้ชายฝัน ฝันว่ารถไฟไหม้ ทะเบียนสี่สองหก แล้วก็ต่อมาผู้ชายฝันวันที่สิบสามเนาะ อันนี้ ในคลิปนี้เป็นฝันของวันที่สิบสามทั้งหมดเนาะ ฝันว่าไฟไหม้ยางรถ ทะเบียนรถสี่หนึ่งสอง เอ่อบางกล่าวว่าทุกคนจะต้องขอว่ามีเลขที่ยางรถไหม เลขยางรถนะ สองหนึ่งห้าทับหนึ่งห้าขีดหกหนึ่งหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นจิ้งจกสี่ตัวปี้กัน จิ้งจก ถ้าบางตีนะ บางตีเป็นเจ็ด จิ้งจกสี่ตัวก็เจ็ดสี่ แต่ว่าบางทีมันปี้กันมันก็อาจจะเป็น มันเป็นคู่เนาะ มันอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง หรืออะไร ก็แล้วแต่ทุกคนจะตีเอานะคะ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นเลขลอยบนท้องฟ้า เป็นเลขสีแดงเลขแปดเก้า งวดนี้คลิปที่ปังเล่าๆไปเนี่ย มีคนฝันว่าเลขลอยบนฟ้าเลขแปดเก้า ต้องสาวว่าสองสามเจ้าแล้วนะ ถ้าฝันว่าเลขลอยบนฟ้าเนี่ยออกทุกครั้งเลยคือว่า เลขอยู่สูงไง ส่วนมากจะออกข้างบนด้วยที่ว่าคนเคยเคยฝันเห็นเนาะ ถ้ากลับหัวก็จะเป็นแปดหก ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันเห็นพญานาคบนฟ้าสองตัว พญานาคคายลูกแก้วออกมาสองลูก เราเก็บได้หนึ่งลูก พญานาคถ้าบางตีเองบางจะตีเป็นหก พญานาคสองตน หก สอง ไม่ก็หกหก นี้ลูกแก้ว ลูกแก้วถ้าเรา ตีเป็นลูกกลมๆก็เป็นศูนย์ แต่ว่า บางทีก็ตีได้เป็นเก้า อาจจะเป็นเก้าสอง ศูนย์สอง คายมาสองลูกแต่เก็บได้แค่ลูกเดียวอาจจะเป็น เก้าหนึ่ง หรือไม่ก็ศูนย์หนึ่ง มันตีได้หลายเลขนะคะ ฝันหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าขี่รถไปตลาด เกิดล้อหน้าหักกลางทาง ทะเบียนรถสามเจ็ดห้าหนึ่ง ต่อมา ผู้หญิงฝัน ฝันว่าขี่รถจะข้ามทาง มีน้ำท่วม น้ำแรง พาเราและรถเนี่ยจมไปกับน้ำ แต่เราขึ้นมาได้ สักพักมีคนช่วยเอารถในน้ำขึ้นมาได้ ทะเบียนรถ หนึ่งสามสี่สี่ ต่อมาอันนี้ผู้ชายฝันนะ อาเขยฝันว่าน้องชายเราเนี่ยขับรถตกน้ำ ทะเบียนรถ ห้าหกเจ็ดเจ็ด ก็มีฝันที่น่าสนใจหลายฝันนะ ในคลิปนี้ ฝันไอ้ไข่นี่ก็ดี รถไฟไหม้ ยางรถไฟไหม้ เลขลอยบนฟ้าก็ดี อ่ะ ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดเอาเองเนาะว่าชอบเลขไหนถูกใจฝันไหน ปังก็เอามาเล่าให้เป็นแนวทางในทุกๆคลิปทุกๆครั้งนะคะ ก็คือเอามาเล่าให้เป็นแนวทาง ส่วนใครจะซื้อเลขอะไรนั้น ไม่จำเป็นต้องซื้อตามปังก็ได้ แต่ถ้าถามปังว่าปังซื้อเลขอะไร ปังซื้อจำนวนโควิด คนตายโควิดนะคะ หกศูนย์ แล้วก็ปีพศ หกสาม แล้วก็งวดนี้จริงๆ จริงๆชอบหลายเลข ชอบ หนึ่งหก หนึ่งเก้า หนึ่งสอง สามสองก็ชอบ สี่สองก็ชอบ แปดเก้าก็ชอบ ชอบเยอะ แต่เลขที่ซื้อแน่นอนคือ หกสาม กับ กับ หกศูนย์ อ่า ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เดี๋ยวปังว่าจะลงอีกสักคลิปหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วฝ่าจะได้สวดมนต์ไหว้พระก็เที่ยงคืนตีหนึ่งทุกทีเลย เมื่อคืนก็ไม่ได้สวด นั่งเขียนหวยละ เขียนฝันเนี่ย เกือบตีสามเมื่อคืน ไม่ไหวหลับเลย ก็เลยไม่ได้สวดมนต์ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ